หนึ่งวันผ่านไปนะครับหลังเกมที่ปีศาจแดงกลับมาชนะคริสตัลพาเลซได้สองประตูต่อหนึ่งครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นแมตช์แรกของฤดูกาลนี้นะครับที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยพลิกสถานการณ์จากเพลี่ยงพล้ำโดนนำไปก่อนแล้วกลับมาได้สามคะแนนเต็มได้นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราวิเคราะห์ไปสองจุดว่าอโมริมเนี่ยผู้บรรยายภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า smell the blood ได้กลิ่นเลือดครับนักเตะคริสตัลพาเลซหมดแรงก่อนจบครึ่งแรกก็เลยวางแผนมาซัด เต็มที่แล้วทีมกลับมาได้กับอย่างที่สองก็คือเล่นลูก set piece สองประตูที่ได้มาจากฟรีคิกบรูโน่ assist แต่ความเป็นจริงครับวันนี้ ดิ แอธเลติก เขียนเปิดเผยนะครับคือพวกนี้ผู้จัดการทีมครับไม่มีใครมานั่งบอกเราทุกอย่างว่าเขาวางแผนยังไงและอันไหน work ไม่ work นะครับแต่ว่านักข่าวเนี่ยแหละครับไปดูแผนที่แยบยลของอโมริมว่าเขาใช้สามนักเตะนะครับในการโจมตีฝั่งขวาของคริสตัลพาเลซจนมูนยอสลาครัวกองหลังอะ น่วมไปหมดเลยครับสามคนนั้นก็คือดาโลเซิร์กซีแล้วก็เมสันเมาส์ครับโดยเฉพาะเมสันเมาส์นะครับเขาเล่นเก้าสิบนาทีครั้งแรกเลยครับนับตั้งแต่ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายที่เขาเล่นเต็มแมตช์คืออยู่กับเชลซีครับมีทุกคนบอกเฮ้ย หรือว่าแววเบอร์เจ็ดคนใหม่จะมาแล้วแล้วก็เมสันเมาส์เปิดเผยให้ฟังนะครับว่าเขาคุยอะไรกับบรูโน่ลูกยิงฟรีคิกแล้วมันเป็นไวรัลในวันนี้เลยนะครับแต่ว่าวงในอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวกับฟันธงว่า เดี๋ยวปีศาจแดงลงเล่นพฤหัสบดีนี้นะครับกลางสัปดาห์เนี่ยคืนนี้ก็มีเตะสามคู่นะพรีเมียร์ลีกเตะ midweek หมดเลย โจโชเซิร์กซีเล่นดีไหมเล่นดีแต่มีโอกาสโดน drop เอ้ามันเป็นเพราะว่าอะไรและแฟนบอลเป็นห่วงนักเตะคนหนึ่งของเรามากนั่นก็คือคอบบี้เมนูลองดูหน้าเขาสิครับ ไม่ย้ายทีมยังไงไหวเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรนะครับเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมจะขออนุญาตประกาศทริปสานฝันที่แปดก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากกลับมาจากประเทศอังกฤษครับคนสอบถามเข้ามาเยอะมากครับว่ารอบหน้าที่จะจัดตอนเมษายนเนี่ยโปรแกรมเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าสานฝันล่าสุดเนี่ยมีคนอยากจะไปแก้มือเยอะมากเพราะว่าไปทุกอย่างมันดีหมดยกเว้นบอลมันแพ้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ฮะผมจะประกาศทริปสานฝันที่แปดครับก่อนหน้านี้นะครับทุกครั้งที่ไปมาเนี่ยเราจะอยู่ภาคเหนือก็คือแมนเชสเตอร์ไปลีสไปยอร์กนะครับเต็มที่ลงมาก็มิดแลนด์อย่างเบอร์มิงแฮมนะครับแต่ครั้งนี้ครับตามสัญญาครับผมจะไปลอนดอนด้วยครับมันคือแมนเชสเตอร์ลอนดอน ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับเจ็ดวันสี่คืนครับเกมที่เราจะไปดูคือแมนยูไนเต็ดเล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดนะครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดและสโลแกนข้อหนึ่งที่ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดคือ best seat ครับผมยังคงให้นั่งดีที่สุดเพราะคุณนั่งเครื่องบินไปไกล คุณต้องได้ Central Long Lower ก็คือที่นั่งที่ผมนั่งเนี่ยนะฮะตรงกลางทั้ง stand เซอร์บ๊อบบี้และเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน stand อันนี้สโลแกนห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดสิ่งที่ดีที่สุดคือที่นั่งนะครับแล้วเราจะไปทัวร์ stadium ข้างในเลยนะฮะสามสนามครับสนามแรกคือโอลด์ทราฟอร์ดยังคงไปอยู่และอีกสองสนามครับที่เรายังไม่เคยไปครับก็คือสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีและเอมิเรตของอาร์เซนอลเพราะว่าเราจะลงลอนดอนด้วยนะครับเราจะนอนแมนเชสเตอร์สองคืนนะครับและเราจะไปนอนออกฟอร์ดหนึ่งคืนและลอนดอนหนึ่งคืนนะครับวันที่เราไปลอนดอนเนี่ยจัดโปรแกรมให้เต็มที่เลยครับก็คือล่องแม่น้ำเทมส์จะล่องเรือไปด้วยกันเลยนะครับประมาณสี่สิบนาทีนะครับเห็นวิวแม่น้ำทุกอย่างของอังกฤษนะครับแล้วเราจะไปที่ที่หลายคนบอกโอ้โหผมอยากไปกับคุณป๊อปมากเลยคือเวสต์มินสเตอร์และก็บิ๊กเบนนะครับแล้วก็ผมคุยกับคุณจอร์จซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท Dream Destination Tour อาหารไฮไลท์สามร้านดังๆร้านเป็ดย่างโฟร์ซีซั่นที่ ถ้าคนเป็นสายอาหารก็จะรู้ดีว่าที่ไทยต่างกับที่อังกฤษมากเพราะว่าอังกฤษคนฮ่องกงอพยพไปอยู่ที่นั่นเยอะอร่อยมากนะครับแล้วก็ร้านฟาเซนด้าเหมือนเดิมที่ห้ามพลาดเลยนะครับเราจะกินที่แมนเชสเตอร์และกินเบอร์เกอร์ lobster ด้วยทั้งหมดครับ แมนเชสเตอร์เบอร์มิงแฮมออกฟอร์ดลอนดอนลงมาทัวร์อื่นผมมั่นใจเลยขายแสนห้าแสนหกแน่นอนแต่ที่นี่ครับทัวร์ของป๊อปวีรพลทริปสามพันแปดราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับทุกคนเพื่อนผมเป็นเจ้าของบริษัทให้ผ่อนอีกสี่เดือน จะมีที่ไหนผมกดเครื่องคิดเลขให้ตรงนี้เลยครับรีบจองโดยด่วนนะครับผมมามาประกาศก่อนเพราะว่ามีคนเข้ามาถามเยอะมากนะครับแสนสอง ห้าพัน ถ้าหารสี่เดือนจะตก เดือนละ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทให้ผ่อนสี่เดือนสบายๆและถ้าใครมีวีซ่าอังกฤษลดอีก หกพัน นะครับเท่ากับว่าจะเหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับโคตรถูกครับราคานี้ใครอยากไปจองโดยด่วน แล้วเดี๋ยวผมจะตอบไลน์ด้วยตัวเองนะครับรับเท่าเดิมก่อนก็คือสามสิบท่านเท่านั้นครับ เมื่อวานนี้ทำคลิปนะครับที่บอกว่าเราเอาตัวรอดกันมาได้นะครับคำพูดนี้ก็มาจากผู้จัดการทีมของเราเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าหากปีศาจแดงโดนขึ้นนำก่อนเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่า game over เลยเราไม่เคยกลับมาเอาชนะได้เลยเต็มที่ก็คือเบียดเสมอนะครับหลังๆเนี่ยก็คือขึ้นนำก่อนในซีซั่นนี้นะยังโดนแซงบ่อยๆนะครับ ทีนี้เกมที่ผ่านมาคือแมตช์แรกเลยครับที่ตามหลังแล้วกลับมาเอาชนะคว้าสามคะแนนได้เลยนะครับตอนแรกเนี่ยคนก็บอกอ๋อมันเป็นเพราะว่า set piece ซึ่งโอ้โหปีนี้ set piece แมนยูยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นที่หนึ่งของลีกนะครับคือเทียบเท่ากับอาร์เซนอลที่สิบลูกนะครับที่สองเป็นเชลซี แปดลูกและเจ็ดเป็นคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็อโมริมบอกคู่แข่งหมดแรงเนี่ยผมก็เลยเห็นตั้งแต่ ก่อนจบครึ่งแรกและต่อบอลกันดู struggle คือแบบดูมีปัญหาผมก็เลยให้ลูกทีมใส่นะครับนั่นคือสองข้อที่เรารู้เมื่อวานว่าเหตุผลที่เรากลับมาแซงชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ฮะ ดิ แอธเลติก ก็ออกมาเปิดเผยนะครับเพราะเอาตามตรงครับต่อให้เป็นผู้จัดการทีมที่แบบมือใหม่แค่ไหนก็ไม่มีใครมานั่งบอกว่าอ๋อผมวางแผนจี้ไอ้นี่ผมให้ไอ้สามคนเนี้ยไปลุมฝั่งซ้ายไม่มีใครลงรายละเอียดขนาดนั้นถ้าไม่ใช่โทมัสแฟรงค์ณปัจจุบันโทมัสแฟรงค์เนี่ยผมพูดสั้นๆนะไว้ผมจะทำคลิปในช่องวงในสเปอร์กำลังแย่เพราะแฟรงค์ทำนิสัยเหมือนตอนคุมเบรนท์ฟอร์ดเขาเป็นคนดีครับแต่ว่าเขาไปออกรายการพรีเมียร์ลีกไปออกรายการพรีเมียร์ลีกเอเนี่ยสกายสปอร์ตแล้วเขาแจกแจงหมดเลยครับว่าเร็วเขาเล่นแผนอะไรทั้งที่จริงๆเขาเป็นกุนซืออยู่ตอนเบรนท์ฟอร์ดเขาก็ทำทีนึงแต่ทำแล้วดังแต่ตอนนี้เขาเป็นกุนซือทีมใหญ่สเปอร์ยังเป็นทีมใหญ่อยู่กำลังย่ำแย่บอกหมดไม่ได้ไม่ใช่ราล์ฟ รังนิกถูกไหมครับแอตเลติกก็เลยขุดให้ดูครับว่าอ๋อแผนการของอโมริมเนี่ย แยบยลตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกแล้วคือเขาใช้เมสันเมาส์ในการเคลื่อนทางฝั่งซ้าย อออยู่ปักดันแดนบนแล้วก็ถอยมาเอาบอลเพื่อดึงตัวประกบทั้งมูนยอสและก็ลาครัวให้มันไหลมาแล้วให้คนเนี่ยสอดไปรับบอลแทนนะครับตัวอย่างอย่างเช่นนาทีที่ห้าลูกชอเนี่ยขึ้นเกมมา ดาโลเนี่ยนะครับออกสตาร์ทเป็นวิงแบ็ก ซ้าย invert เข้ามาข้างใน และให้บรูโน่สอดเข้าไปตัวบนเซิร์กซีอยู่ทางซ้ายแต่ว่าแผนการที่มันดูดีช่วงแรกเนี่ยมันดันจ่ายบอลไม่แม่นในจังหวะสุดท้ายมันก็เสียบอลไปนะครับแล้วก็นักข่าวที่ดูในสนามบ่นว่าเซิร์กซีครับสัมผัสแรกเขาอะค่อนข้างยาวคือจับแล้วบางทีหลุดซึ่งเขาเป็นคนที่จับแล้วบางทีเล่นต่อได้อย่างที่ผมบอกคือเขาเป็นคนกระล่อนปาดซ้ายปาดขวาแต่ว่าสัมผัสแรกอะมันไม่มันไม่นิ่ม ถ้าคุณเปรียบเทียบมาติอุสคุนย่าในการจับบอลแรกนี่คือแบบโอ้โหมันเนียนมากเล่นต่อได้เลยคนที่เราพูดกันมาโดยตลอดว่าจับบอลไม่เนียนทั้งที่เป็นอเมริกาใต้คือใครกานาโชถูกไหมกานาโชจับบอลชอบบอลเด้งอีกทีนึงก่อนแล้วค่อยแต่งซึ่ง first touch ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยโคตรสำคัญเลยนะครับอ่ะเซิร์กซีก็เลยแบบมีปัญหาในการเล่นครึ่งเวลาแรกจ่ายจ่ายเสียที่จ่ายเสียเพราะคุณสตาร์ทจับไม่ดีนะครับอ่ะนาทีสามสิบแปดลูกชอวางยาวดาโล่เนี่ยเห็นตำแหน่งชัดเจนว่าอยู่สูงกว่าเมสันเมาส์เห็นไหมฮะเขาจะขยับขึ้นขยับลงแบบนี้นะครับและนาทีสี่สิบเจ็ดนี่ชัดมากเลยครับเมาส์ drop มาเอาบอลนะครับภาษาฟุตบอลบอก drop ลงมาหน่อย drop ลงมาหน่อยไปสอน Academy ได้นะฮะถ้าหากอยู่ข้างบนแล้วไม่ได้บอลถอนตัวลงมารับสิซึ่งก็ต้องถามโค้ชนะว่าโค้ชโอเคหรือเปล่าเมสันเมาส์ drop ลงมา เพื่อเปิดพื้นที่ให้คนอื่นไปแทนตำแหน่งซึ่งจังหวะนั้นเซิร์กซีวิ่งฉีกนะครับแต่ว่าเมาส์ไม่กล้าหยอดตำแหน่งดีมาก ผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกคุณลูกนี่น่าเสียดายมากเมาส์เล่น play safe ให้กับบรูโน่บรูโน่ทำชิ่ง หนึ่งสอง ดาโลหลุดออกไปเปิดแต่ว่าสุดท้ายก็โดนสกัดบอลสุดท้ายไม่ดีแต่แผนการเล่นในการมารุมฝั่งขวาของพาเลซทำได้ดีมากโดยเฉพาะการหมุนตำแหน่งไปมาระหว่าง ดาโลเมาส์และเซิร์กซีหมุนอยู่ตรงนี้แล้วบรูโน่เป็นตัวสอดนะซึ่งทำได้ผลบ่อยมากนะครับแต่พอถึงพื้นที่สุดท้ายโดนสกัดบ้างเปิดบอลไม่แม่นมากคือแมนยูอ่ะ พื้นที่ก่อนเข้ากรอบเขตโทษอ่ะมันไม่ไม่เฉียบคมมันไม่เหมือนสมัยก่อนถูกไหมกิ๊กส์เปิดแอนดี้โคมงเบคแคมโยนเชอร์ลิงแฮมโขงในพื้นที่สุดท้ายในยุคที่เราเฟื่องฟูมาอันตรายตอนเนี้ยมันนักเตะมันดูเข้าใจแผนมากขึ้นไม่งั้นมันเล่นแบบนี้ไม่ได้นะถูกไหมฮะแต่แค่จังหวะสุดท้ายมันไม่ดีนะครับแล้วก็เอ่อนาทีสี่สิบเก้าอันนี้ครึ่งเวลาหลัง โจโฉเซิร์กซีมั่นใจมากขึ้น เป็นตัวพิงแล้วจ่ายออกมาได้บอลจากคาเซมิโร่ให้เอมบูโมเอมบูโมปาดต่อให้อามาดแต่อามาดเตะออกนะครับด้วยขวานาทีที่หกสิบเอ็ดอันนี้เมสันเมาส์อยู่กลางสนามเลยลุคชอทิ้งยาว คนที่ไปอยู่ทางซ้ายคือกลายเป็นเซิร์กซีมงเช็ดกลับมาให้กับดาโลสอดและตัดเข้าในโดนเกฮีทำฟาวเป็นที่มาของประตู สองหนึ่ง ที่บรูโน่เขี่ยให้เมสันเมาส์ยิง ดาโลเป็นคนทำให้ทีมได้ฟาวสองรอบนะครับลุคชอบทบาทค่อนข้างเยอะทีเดียวในการวางบอลในการขึ้นไปเติมนะครับเพราะว่าเขามี sense ในการเป็นฟูลแบ็กอยู่แล้วในการเล่นทั้งทีมชาติอังกฤษหรือว่าแมนยูไนเต็ด หกเจ็ด ปีเนี่ยที่เขาเล่นมานะครับซึ่งเดี๋ยวลิซันโดมาร์ติเนสกลับมาเนี่ยก็คงจะ มีตรงนี้เพราะเขาก็เป็นคนจ่ายบอลแม่นซึ่งเราก็อยากเห็นเนาะสักครั้งหนึ่งสักยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงที่เราอยากได้ประตูขึ้นนำคงไม่ต้องหาประตูตีเสมอตลอดหรอกบางครั้งแบบ หนึ่งหนึ่ง อยู่เราอยากได้ สองหนึ่ง เนี้ยลุคชอเป็นวิงลิซันโดเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายโหรอเวลาเห็น แบบนี้อยู่นะคุณผู้ชมก็น่าจะคิดแบบผมนะครับจนถึงตรงเนี้ยหลายคนน่าจะมีคำถามอยู่ในหัวว่าเอ๊ะไอไอเดนเฮเว่นมันหายไปไหนคุณผู้ชมรู้ป่ะ ผมได้รับข่าวมาว่าเฮเว่นเนี่ย พวกบรรดาสตาฟโค้ชเขาค่อนข้างเอื่อมละอากับอาการเจ็บโอเวอร์แล้วค่อนข้าง panic ผมพูดสั้นๆแค่นี้ก็คือเหมือนมีอาการบาดเจ็บนิดนึงแล้วแบบไม่ค่อยไหวไม่ค่อยอึดไม่ค่อยสู้ แล้วก็ ขอ ปฐมพยาบาลแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยทั้งในทีมชาติ ยูชุดยูเท่าไหร่เอเดเฮเว่นมันติดเท่าไหร่แล้วก็ชุดสำรองรวมถึงชุดหลัก ตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วเขาก็หายไปเลยนั่นคือปัญหาอยู่ณตอนนี้ถ้าเคยเคยดูช่องวงในผมเคยเอาตีแผ่ว่าเขาเป็นเด็กที่แม่เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นน่ะแม่ขับรถไปให้สามร้อยกิโลไป academy ซึ่งก็จะมีข้อดีและข้อเสียนะครับก็ต้องให้เขาอึดขึ้นมาทีเนี้ยล่าสุดก็คือโจโฉเซิร์กซีก็คือดียิงประตูได้ทำให้ตัวเองมีความเชื่อมั่นมากขึ้นแต่สตีเวนไลสตันบอกว่า แมนยูจะเจอกับเวสต์แฮมเตะคืนพฤหัสบดีนะครับ คืนนี้คืนพุธและคืนพฤหัสมีพรีเมียร์ลีก midweek ที่บอกว่าเซิร์กซีอาจจะหลุดเป็นตัวสำรองคุณย่ากำลังกลับมาครับพอคุณย่ากลับมาเนี่ยที่เขาเจ็บหัวก็ไม่รู้เจ็บอะไร นะครับหายไปสองเกมเลยผมก็ไม่ได้ดูนะเจอเอเวอร์ตัน เหลือสอง choice ที่อโมริมจะตัดคือเมาส์หรือเซิร์กซีซึ่ง พวกบรรดานักวิเคราะห์บอกว่าเมาส์น่าจะได้เล่นทางซ้ายแล้วคุณย่าเป็น false nine และเอบูโมทางขวานะแล้วเพราะเมสันเมาส์เนี่ยล่าสุดเพิ่งจะเล่นเก้าสิบนาทีครั้งแรกตั้งแต่ย้ายมาปีศาจแดงนะครับย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายคือตอนเขาอยู่เชลซีมีทุกคนบอกว่าเฮ้ยเบอร์เจ็ดมันเริ่มที่จะ แผงฤทธิ์แล้วหรือเปล่าก็หวังเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับคือเราเริ่มลืมแล้วว่าเมสันเมาส์เจ็บบ่อย ต้องอย่าพูดแบบนี้กลัวมันจะเจ็บจริงๆนะครับซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเขาคุยอะไรกับบรูโน่ซึ่งเป็นไวรัลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าตอนแรกเขาจะเขี่ยเขาบอกว่าถามบรูโน่เดี๋ยวผมเอเดี๋ยวเขี่ยให้มึงยิงไหม ดีนเฮนเดอร์สันน่าจะเจอเขาใส่หมวกนะดีนใส่หมวกอยู่เพราะว่าแดดแยงตาบรูโน่ no you there อยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยว I roll ให้ roll คือเดี๋ยวเดี๋ยวเขี่ยให้ยิง นะครับไอ้เมสันเมาท์ก็ตกใจแล้วบรูโน่มันก็เขี่ยเลยครับเมาท์บอกว่า is late one late one คือแบบผมก็ตั้งตัวไม่ติดเหมือนกันนะครับคือไม่ได้บอกว่าเอาเฮ้ยยิงคือบอกอยู่เฉยๆอยู่นั่นแหละแล้วเขาเอาเขี่ยเลย <laughs> เมสันเมาท์ก็วิ่งไปยิงเขาบอกว่าเห็น reaction ผมไหมผมยังเดาไม่ถูกเลยว่าบรูโน่จะทำแบบนี้นะครับแต่ว่าเราเคยซ้อมกันมาแล้วตอน pre-season ที่สหรัฐอเมริกาซึ่งผมก็เคยทำได้นะครับบรูโน่อาจจะไม่อยากบอกอะไรเยอะเพราะว่า didn't see it coming คือภาษาอังกฤษคำนี้ครับเหมือนกับว่าคู่แข่งก็คาดไม่ถึงเหมือนเวลาเราตกใจกับข่าวอะไรเราใช้คำนี้ได้นะครับ I didn't see it coming คือผมตั้งตัวไม่ทันนะประมาณนี้นะครับซึ่งเมสันเมาท์ก็เล่นได้ดีมากแต่ว่า เมื่อวานที่บอก Manchester Evening News ให้เป็น Man of the Match นะครับทั้ง Premier League และวันนี้ เว็บไซต์ แมน ยู โหวตกันทั่วโลกอย่างเป็นทางการ แฟนปีศาจแดงให้บรูโน่นะครับก็คือได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมาท์ได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนอื่นๆคือลูกชอกับเซิร์กซีได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยเป็นการตีแผ่ของ The Athletic ว่าออกแผนการมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เดียโก้ดาโลเนี่ย เป็นค่ำคืนที่พิเศษของเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาครบ ลงครบให้กับแมนยูหนึ่งร้อยห้าสิบเกมแล้วนะครับมาตั้งแต่ สองพันสิบแปด ยุคโชเซ่มูรินโญ่ นะครับก็หวังว่าจะเติบโตขึ้นนะครับเกมล่าสุดก็เล่นใช้ได้นะครับแล้วก็แฟนบอลเป็นห่วงคอบบี้เมนูครับเพราะว่าลงมา เก้าสิบ บวกบวกน้องวอร์มตั้งนานไม่มีโอกาสเลยนะครับก็น่าเซ็งสุดๆนะครับแทบจะไม่ได้จับบอลอะไรเลยนะก็อยากจะย้ายครับมีกระแสข่าวว่าอโมริมไม่เชื่อเรื่อง physical เขานะครับการวิ่งไม่อึด การไม่กลับตำแหน่งแล้วก็ เขาเป็นคน speed ไม่ได้เร็วอะไรนะครับก็ต้องแก้ในจุดนี้ให้ผู้จัดการทีม เห็นค่าเขาไว้ได้นะครับไม่งั้นจะเหมือนอูกาเต้ครับก็ไม่ใช้งานเลยนะครับช่วงสุดท้ายผมขอแก้ข่าวเมื่อวานนิดนึงครับพอดีผมพูดไปสองรอบว่าคาเซเมโร่โดนใบเหลืองนะครับผมส่งข้อความไปหาคุณโดมแอดมินโดมของผมที่แปลทุกอย่างใน Facebook คือเรื่องของเรื่องวันนั้นผมนั่งดูสองจอกับโปรดิวเซอร์ผมคุณโดมที่ พี พี ที วี ทีนี้ผมหันไปทำอะไรสักอย่างไม่รู้ เพื่อนผมก็ตะโกนเฮ้ยคาเซเมโร่แม่งโดนใบเหลือง ไอ้นี้แม่งโดนแบนนี่หว่าที่บอกว่าติดโทษแบนเอ้ยติดใบเหลืองสี่ใบสองคนคือดอกูผมว่าหันมาเอ้า นี่ไงมันถึงที่ในสนามเนี่ย ฝรั่งด่าตลอดว่าทำไมมันโดนใบเหลืองทุกเกมวะแล้วก็มาจับมาผมก็นึกว่าคาเซเมโร่มันโดนใบเหลืองไปแล้วเพื่อนผมบอกนะครับเมื่อวานผมไลน์ไปด่ามันผมบอกว่า ทัวร์ลงกูยับเลยนะครับเพราะคุณผู้ชมส่งมาเต็มเลยบอกคาเซเมโร่ไม่โดนใบเหลืองไม่โดนใบเหลืองนะฮะเพื่อนผมก็ได้พูดคำเดียวว่ากราบขออภัยนะครับยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะดูกันสองจอนะครับบางทีมันแบบตามันดูดูบุนเดสลีกาด้วยดูอะไรด้วยก็แก้ไขตรงนี้ว่าคาเซเมโร่ยังไม่โดนใบเหลืองแต่ก็อีกหนึ่งใบโดนโทษแบนนะครับเพราะว่าจะครบห้าใบนะอ่ะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันช่วงสุดท้ายเชื่อว่านอกเหนือจากทริปสานฝันที่ผมประกาศไป ในช่วงของสะสมคุณผู้ชมน่าจะเห็นเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้ครับมันเป็นชิ้นสุดท้ายที่ผมอ่ะเอามาจากอังกฤษครับเมื่อวานผมนึกว่า ผ้าพันคอเซนเตอร์ลเมนเป็นชิ้นสุดท้ายครับตัวนี้ค่อนข้าง rare เลยนะครับมันคือเสื้ออะไรครับทุกคนมันคือเสื้อ Adidas Man U ที่ขายเฉพาะในเมืองแมนเชสเตอร์ครับมันเป็นการทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับคุณเห็น เอ็ม ซี อาร์ ไหมครับ เอ็ม ซี อาร์ คือชื่อย่อของเมืองครับก็คือแมนเชสเตอร์นะครับแล้วทำเป็นสีแดงเพื่อให้รู้ว่านี่ไม่ใช่ซิตี้นี่คือยูไนเต็ดนะครับใครที่อยากได้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากครับผมไปได้มานะครับเขาจำหน่ายเฉพาะในตัวเมืองแมนเชสเตอร์เท่านั้นนะครับแต่ว่ามีจำนวนจำกัดครับแค่สิบตัวนะครับก็คือมี เอ็ม หก แอล สี่ เป็นไซส์ยุโรปนะครับตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเป็นยุโรปคือซื้อจากอังกฤษเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ เขาน่าจะผลิตที่อังกฤษด้วยนะตัวนี้ผมไม่มั่นใจ ใหญ่มากเลยอะ Made in ตุรกีครับ นะครับแต่ว่าสแตมป์ก็คือขายที่ ยู เค ใหญ่เลยฮะเพราะฉะนั้นเป็น M ยุโรปและ L ยุโรปนะครับมีเพียงแค่สิบตัวเท่านั้นเป็นตัวที่ขายเฉพาะในเมืองแมนเชสเตอร์ฮะมัน เอ็ม ซี อาร์ ครับมันขายที่อื่นไม่ได้นะโลโก้ Adidas กับแมนยูนะครับถ้าเอามาขายที่เมืองไทยเสียค่าชิปปิ้งเสียค่าภาษีทุกอย่างมันต้องขายประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่เนี่ยผมหิ้วมาให้เองอ่ะผมคิดราคาพิเศษก็คือเอาไปเลยครับตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเสื้อจาก Adidas เฉพาะคนเมืองแมนเชสเตอร์ limited เลยครับมีแค่สิบตัวเท่านั้นนะครับ M มีหกเป็น M ยุโรปและ L มีอีกสี่ใครอยากได้ไลน์เข้ามาผมแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงครับเดี๋ยวน้องโบจะส่ง เป็นบัญชีใหม่นะครับต่อไปนี้เราจะใช้บัญชีบริษัทรับนะครับจะไม่ใช้บัญชีบุคคลนะครับมันจะได้เสียภาษีน้อยหน่อยนะครับผมตั้งบริษัทชื่อว่า เอ็ม ยู Group หนึ่งแปดเจ็ดแปด เป็นบริษัทที่ ขายของสะสมนี่แหละแล้วก็เป็นเรื่องทัวร์ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเป็นบัญชีบริษัทนะครับจะเป็นเบอร์บัญชีของธนาคารกสิกรไทยไม่ต้องแปลกใจนะครับโอนเข้าบัญชีนิติบุคคลนะครับอ่ะไลน์เข้ามาตรงนี้ ได้เลยนะครับแต่ว่าไลน์ยังเหมือนเดิมนะแค่โอนตังอ่ะไม่ต้องโอนเข้าชื่อวีรพลโอนเข้าชื่อบริษัท เอ็ม ยู Group หนึ่งแปดเจ็ดแปดนะครับส่วนช่วงสุดท้ายผมประกาศทริปสานฝันที่แปดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็พูดสั้นๆอีกทีนึงก็คือครั้งนี้เราจะไปแมนเชสเตอร์แล้วเราจะไปลอนดอนด้วย ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เมษายน เจ็ดวันสี่คืนดูแมนยูเจอเบรนท์ฟอร์ดที่โอลด์ทราฟฟอร์ด ที่นั่งยัง best seat เหมือนเดิมนะครับนี่คือสโลแกนของผมและทัวร์ stadium สามสนามโอลด์ทราฟฟอร์ด เอมิเรตของอาร์เซนอลสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับและยังคงเป็นหน้าสนามซิตี้เบอร์มิงแฮมวิลล่านะครับพอไปลอนดอนเราจะไปล่องแม่น้ำเทมส์กันครับเราจะสัมผัสความเป็น Londoner นะครับเราจะแวะออกฟอร์ดแวะเบอร์มิงแฮมด้วยนะครับและพอไปลอนดอนลอนดอนอยู่ภาคใต้นะใต้ๆหน่อย เหลื่อมลงมามิดแลนด์ตอนใต้นะครับเราจะไปบิ๊กเบนเวสต์มินสเตอร์และอาหารนะครับคุณจอร์จเจ้าของบริษัททัวร์จัดเต็มให้เรามากครับก็คือฟาเซนด้ายังมีอยู่นะฮะสเต็ก ที่เราหรูๆที่เรากินกันนะครับแล้วก็ก็จะมี Four Seasons แล้วก็เบอร์เกอร์ lobster คุณผู้ชมจองกับผมได้เลยอันเนี้ยก็คือจองกับผมแต่ว่าทางฝั่งของของสะสมเนี่ยทักไปที่น้องโบและเป็นบัญชีบริษัทไลน์ตรงนี้ครับ สามสิบท่านเท่านั้นสำหรับทริปสานฝันครับ